สวัสดีค่ะ เจมส์คิมจัดสวนขวด โชว์ซีนหวาน เจอน้ำชาบุกอาละวาดหลังโดนขอหย่า นานๆทีจะได้เห็นซีนหวานแบบจัดเต็มของพระนาง เจมส์มาและคิมคิมเบอร์รี่ ในละครสองเสน่หา ทางช่องสามกด สามสิบสาม มาให้คนดูได้ชุ่มฉ่ำหัวใจ แต่ก็เรื่องของความรักมักมีอุปสรรค เมื่อมีอีกหนึ่งตัวละครใหม่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาและเธอ แถมยังมีดีกรีเป็นถึงอดีตภรรยาของเขา ทั้งประกาศชัดว่าจะกลับมาทวงสิทธิ์ของตัวเองคืน เรื่องราวจะแซ่บขนาดไหนห้ามพลาดเด็ดขาด จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ป้าจันทำให้พิลาสลักษณ์ต้องเปลี่ยนตัวเอง ขอให้พิลาสลักษณ์มาเป็นนางเอกละคร แฝดอำมหิตคู่กับเดือนหยาด นั่นยิ่งสร้างรอยร้าวให้กับความสัมพันธ์ของสองพี่น้องฝาแฝดมากขึ้นเรื่อยๆ ด้านคริสภรรยาเก่าของวาทิต วางแผนให้เดือนหยาดและพิลาสลักษณ์มาถ่ายแบบปกนิตยสารร่วมกัน ทำให้รู้ว่าความสัมพันธ์ของสองพี่น้องคู่นี้ไม่ได้ดีเหมือนคู่พี่น้องคนอื่น ขณะที่วาทิตตัดสินใจขอหย่ากับคริส เพราะต้องการทำทุกอย่างให้ถูกต้อง เพื่อเดินหน้าสานความสัมพันธ์กับพิลาสลักษณ์ แต่ทางเดินชีวิตที่เขาเลือกครั้งใหม่ กลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หลังวาทิตทำคะแนนให้พิลาสลักษณ์ประทับใจได้ไม่ทันไร คริสก็ตามมาอาละวาดพังร้านต้นไม้ของพิลาสลักษณ์ จนวาทิตที่เข้ามาห้ามได้รับบาดเจ็บอย่างไม่ทันตั้งตัว ฉากนี้อานะ ชนะคาประยูร ผู้กำกับ บีบนักแสดงแบบสบายๆเพื่อถ่ายฉากหวานของเจมส์กับคิม โดยให้ทั้งคู่ช่วยกันจัดสวนขวดเพิ่มความฟิน งานนี้สาวคิมพูดติดตลกว่า ให้หวานกันมันไม่ยาก ที่ยากคือการจัดสวนขวดมากกว่าค่ะ แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพของเจมส์และคิมทำให้ซีนนี้ผ่านไปได้ด้วยดี ทั้งคู่เล่นออกมาได้น่ารัก จนทีมงานฟินตามไปด้วย แต่แล้วซีนหวานก็พังลง เปลี่ยนเป็นสถานการณ์ตึงเครียด เมื่อน้ำชาบุกมาพังข้าวของ ทั้งยังปะทะอารมณ์กับเจมส์ ซึ่งน้ำชาจัดเต็มใช้ทั้งอารมณ์ทั้งแรง แบบฟาดได้ฟาด ด้านเจมส์ก็ต้องบาดเจ็บไปนั่งกองกับพื้น เห็นอารมณ์ที่น้ำชาส่งมาให้แล้วถึงกับบอกว่า ฉากนี้ทุ่มเต็มที่จะให้ผมล้มกี่ทีก็ทำได้ครับ ติดตามฉากหลากอารมณ์ของเจมส์ คิม และน้ำชาได้ในละคร สองเสน่หา คืนวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ